สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการพาซัว
พัส นอกจาก REG จะใช้ในการลงทะเบียนแล้วก็ชำระค่าเทอมแล้ว ยังมีส่วนอื่นที่น้องๆจะต้องทำความรู้จักอยู่นะคะ มันมีอีกมากมายเลย ดังนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ น้องๆ ก็ลงทะเบียนกันเป็นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าน้องคนไหนยังไม่ดูคลิปของ EP 2 นะคะ ดูด้วยนะคะ ซึ่งพี่ก็สอนลงทะเบียนค่ะ วันนี้พี่จะสอนน้องๆดูตารางเรียนแล้วก็ตารางสอบนะคะ ซึ่งจะต้องใช้เว็บของ REG แล้วก็เว็บไซต์ของคณะค่ะ ลิงก์ก็ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ น้องๆ จะต้องเข้าสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ REG นะคะ จากนั้นล็อกอินด้วยรหัสนักศึกษาของน้องๆค่ะ จากนั้นก็คลิกตรงตารางเรียน / สอบนสจุดค่ะ เลือกปีการศึกษาและภาคการศึกษาค่ะ ซึ่งในตารางสอบก็จะระบุไว้ว่ามีตัวเลขที่นั่งสอบ มีห้องสอบ และก็วันที่สอบเอาไว้ค่ะ ต่อไปนะคะพี่จะพาน้องๆไปตรวจสอบตารางเรียน แล้วก็ตารางสอบผ่านเว็บไซต์ของคณะค่ะ โดยใช้ลิงก์นี้นะคะ พอน้องๆเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หลักแล้ว ให้น้องๆเข้าสู่หมวดหมู่ของการเรียนการสอนค่ะ แล้วคลิกไปที่ข่าวประชาสัมพันธ์ แล้วเลือกคู่มือตารางเรียนระดับปริญญาตรีหรือตารางสอบระดับปริญญาตรีในปีการศึกษาของน้องๆและภาคการศึกษาที่น้องๆต้องการค่ะ เช่น ปีนี้น้องเข้ามาก็คือภาคต้น 2563 ค่ะ
และในปีที่ผ่านมานักศึกษาทุกชั้นปีจะได้รับคู่มือตารางเรียนในรูปแบบรูปเล่มหนังสือ แต่พี่คงขอแสดงความเสียใจกับน้องๆด้วยนะคะ ที่น้องๆจะต้องได้รับเป็นรูปแบบในไฟล์ PDF โดยข้อมูลในคู่มือตารางเรียนเนี้ยจะประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. ปฏิทินการศึกษาด้านวิชาการ และด้านกิจกรรมพัฒนานักศึกษาของทางมหาวิทยาลัย 2. ปฏิทินการศึกษาด้านวิชาการและด้านกิจการนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ 3. ตารางเรียนนักศึกษาโดยภาพรวม 4. หัวข้อเรียนแต่ละวิชาในคณะ อาจารย์ผู้สอน ห้องที่ใช้เรียน รวมถึงเกณฑ์การวัดและประเมินผลของวิชาในคณะเภสัชศาสตร์ โดยจะมีการระบุเอกสารหรือหนังสือที่ใช้อ่านประกอบในรายวิชานั้นๆ เพื่อให้นักศึกษาสามารถค้นคว้าและศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองได้ สำหรับน้องๆปีหนึ่งที่เพิ่งก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่าระเบียบการเข้าเรียนหรือการเข้าสอบของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นยังไง ต่อไปพี่เฟรมจะมาเล่าเรื่องนี้ให้น้องๆฟังค่ะ
สำหรับการเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ มันแตกต่างกับตอนมัธยมแน่นอนค่ะน้องๆ เพราะว่ามหาวิทยาลัยก็มหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ มัธยมก็มัธยม เราจะต้องมาดูการเรียนนะคะ การเรียนในนี้เนี่ยน้องห้ามสายนะคะ เกิน 15 นาที เพราะว่าจะทำให้น้องๆเช็คขาดค่ะ การที่น้องโดนเช็คขาดนะคะ จะส่งผลต่อเวลาเรียนในรายวิชานั้น แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าขาดบ่อยๆ จนต่ำกว่า 80% ของเวลาเรียนทั้งหมด น้องๆ ก็จะหมดสิทธิ์สอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆขาดโดยมีเหตุจำเป็น สามารถยื่นใบลาใบรับรองแพทย์ เพื่อเป็นเหตุผลประกอบกับอาจารย์รายวิชา ให้อาจารย์ตัดสินได้นะคะ
แล้วระเบียบการเข้าสอบล่ะคะพี่เฟรม
การสอบนะคะอันดับแรกเลยน้องๆจะต้องแต่งกายในชุดนักศึกษาที่ถูกระเบียบตามประกาศมหาวิทยาลัยค่ะ และนี่นะคะคือชุดของนักศึกษาของคณะเรานะคะที่ใช้ใส่ในการสอบค่ะเป็นชุดที่ถูกระเบียบนะคะ ถ้าน้องๆนะคะ อยากรู้ว่าแบบเต็มเป็นยังไงแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่าพี่มีข้อจำกัดนะคะ ไม่สามารถถ่ายได้เต็มตัวนะคะว่าห้องพี่แคบมากจริงๆ แล้วคราวนี้พอน้องๆแต่งกายถูกระเบียบแล้วน้องๆจะต้องเช็คนะคะว่าสอบวิชาอะไร สอบวันไหน เลขที่นั่งสอบเป็นยังไง น้องๆดูได้ที่ REG นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของคณะของเราก็ได้ค่ะ พี่ๆก็บอกไปแล้วนะคะที่ต้นคลิป ถ้าน้องๆดูแล้วก็อย่าลืมดูตรงหน้าห้องสอบด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อเช็คกันนะคะ และนอกจากนี้อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์ในการสอบด้วยนะคะ และน้องๆอย่าลืมพกบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรนักศึกษา หรือใบขับขี่อะไรก็ได้นะคะ ที่เอกสารราชการออกมาให้ เพื่อเป็นการยืนยันตัวเราในการเข้าห้องสอบค่ะ น้องๆนะคะจะต้องเข้าสอบให้ตรงเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าสายเกิน 30 นาทีน้องๆ จะถือว่าขาดสอบแล้วก็หมดสิทธิ์สอบนะคะ แต่ถ้าน้องๆทุจริตไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ทางมหาลัยจับได้นะคะ น้องๆจะต้องหมดสิทธิ์สอบเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าน้องๆมีเหตุจำเป็นในการขาดสอบ น้องๆก็สามารถขอเลื่อนสอบได้ค่ะ โดยน้องๆไปแจ้งอาจารย์ประจำรายวิชานะคะ หรือผู้ประสานรายวิชาค่ะ
โดยอาจารย์ผู้ประสานงานวิชาจะแบ่งออกเป็นอาจารย์ผู้ประสานงานวิชาหลัก และอาจารย์ผู้ประสานงานและวิชาร่วมนะคะ เวลาน้องๆจะติดต่อน้องๆต้องติดต่อหลักก่อนร่วมค่ะ และชื่อของอาจารย์ผู้ประสานงานและวิชาหลักเนี่ยจะอยู่ด้านบนของคู่มือตารางเรียนค่ะ โดยชื่ออาจารย์เนี่ยจะเป็นตัวหนานะคะ ถ้าน้องๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ น้องๆสามารถแอดไปที่ไลน์นี้ นี่จะเป็น Official Line ของงานวิชาการคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ จะมีพี่ๆฝ่ายวิชาการเนี่ยคอยตอบคำถามน้องๆอยู่เสมอค่ะ
EP นี้เราก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการแนะนำความจำเป็นต่างๆนะคะ ที่น้องจะต้องเตรียมตัวสอบดูตารางสอบนะคะ พี่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ เช่นเดิมผู้สนับสนุนหลักของเราคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ สโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ สมาชิกสโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ที่ร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ออกมานะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ